สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีเครื่องเป็นโน้ตบุ๊ก Alienware
ลูกตัวเองบ้างสิ
แวะ ที่ไหน
นี่ครับ Alienware มาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ ก็เอ่อลองทำการตรวจเช็คแล้วตัว
ไม่ได้บอกให้ไปแข่งบางนานี่
การ์ดจอมันมีการทำไฟย้อนกลับมานะครับ ไปโดน MOSFET แล้วก็ทำให้ระบบลายไฟ ยี่สิบ โวลต์นะครับช็อตเลยนะครับ เนื่องจาก ไฟที่จะเข้าไปเลี้ยงตัว การ์ดจอเนี่ยจะใช้ไฟค่อนข้างสูงนะครับ เนี่ยถ้ามีไฟย้อนเข้ามาในลายไฟ ยี่สิบ โวลต์เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ทั้งลายเนี่ย ล่มแล้วก็ไม่ยอมรับไฟเลยนะครับ แต่ว่า นี่ก็ทำการแก้ไขไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กลับมาเปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่าตัว Windows ล่มนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องเอ่อตุลงตัว ซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ นี่ตัวนี้เป็น Alienware สิบเจ็ด R สี่ นะครับ นี่ Intel Core ไอ เจ็ด นะครับ หกพัน Series นะครับ โอเค ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่มีโน้ตบุ๊กที่เป็นตัว Alienware นะครับ อยากจะส่งซ่อมในการเปิดไม่ติดก็สามารถส่งซ่อมกับทางร้านได้นะครับ ทางร้านมีทั้งหมด สิบ สาขาด้วยกัน สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ Smile ไอ ที Service ได้เลยนะครับ